ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชมการสาธิต การทำโฟมล้างมือนะคะ cleansing foam จากสารสกัดดอกดาหลานะคะ ดอกดาหลาเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือดอกดาหลาแห้งนะคะ อันนี้นะคะเป็นผงดอกดาหลาที่เอามาบดแห้งนะคะ เรามีตัวดอกดาหลาเนี่ยมีสรรพคุณอะไรบ้างคะพี่โอ๊ต
ครับก็ดอกดาหลานะครับก็จะอุดมไปด้วยสารในกลุ่ม phenolic compound แล้วก็สารในกลุ่มฟลาโวนอยด์นะครับซึ่งจะมีฤทธิ์ในการลดต้านอนุมูลต้านอนุมูลอิสระนะครับทำให้การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารสกัดดอกดาหลาเนี่ยสามารถที่จะลดริ้วรอย แล้วก็สร้างความกระจ่างใสได้ด้วย นอกจากนี้นะครับเรายังพบว่าสารสกัดดอกดาหลาเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านเอนไซม์อีลาสเตสนะครับซึ่งเป็นเอนไซม์เป็นเอนไซม์ที่ทำให้เกิดริ้วรอยนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ดอกดาหลาเนี่ยจึงสามารถที่จะทำเป็นเครื่องสำอางครับสำหรับต้านริ้วรอย แล้วก็เพิ่มอนุมูลอิสระให้กับผิวหนังเราได้ด้วยนะครับ
ค่ะเราไปชมคลิปสาธิตการทำ cleansing hand foam ได้เลยนะคะ จากสารสกัดดอกดาหลาค่ะ
สำหรับขั้นตอนของการเตรียมดาหลา Cleansing Hand Foam ทำได้ดังนี้ ตอนแรกจะทำการละลาย สารสกัดดอกดาหลาด้วยเอทอกซีไดไกลคอล อันคนผสมให้เข้ากัน แล้วนำสารผสมดังกล่าวนำไปกรองผ่านกระดาษกรอง เริ่มต้นด้วยการละลายสารไดโซเดียม อี ดี ที เอ ในน้ำ คนผสมสารไดโซเดียม อี ดี ที เอ ให้ละลาย เมื่อละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จึงเติมสาร ไดโซเดียมลอริลซัลโฟซิเนต ที่ทำหน้าที่เป็นสารก่อฟองลงไป เติมสารโซเดียมลอริลอีเทอร์ซัลเฟตตามลงไป ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารก่อฟองเช่นกัน ค่อยๆคนผสมสารก่อฟองทั้งสองชนิดแบบเบาๆ เมื่อของผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จึงเติมสารกลีเซอรีนที่ทำหน้าที่เป็นสารให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวลงไป คนผสมกลีเซอรีนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นจึงเติมสารโคคามิโดโพรพิลบีเทน ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารชำระล้าง ค่อยๆเติมลงไป และสารโคโคบีเทน สารชำระล้าง ที่ให้ความอ่อนโยนแก่ผิว คนผสมส่วนสารชำระล้างทั้งสองชนิด ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นจึงเติม ส่วนของสารสกัดดอกดาหลา ที่ผ่านการกรองแล้ว แล้วจึงคนส่วนผสมของสารสกัดดอกดาหลาให้เข้ากับส่วนผสมอื่นๆในตำรับ เมื่อคนสารผสมทั้งหมดเข้ากันดี จากนั้นเราจะทำการเตรียมส่วนที่เป็นสารแต่งกลิ่นก่อน ด้วยการละลายโพลีซอร์เบต สองสิบ ลงในสารแต่งกลิ่น ในขั้นตอนนี้เป็นเทคนิคของการทำให้กลิ่นในในผลิตภัณฑ์มีความคงตัวมากยิ่งขึ้น จากนั้น จึงเติมสาร ดี เอ็ม ดี เอ็ม ไฮแดนโทอิน ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารกันเสียลงในของผสม ในขั้นตอนสุดท้าย จะเติมส่วนที่เป็นสารแต่งกลิ่นลงไป แล้วคนส่วนผสมทั้งหมด ให้ละลายเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน
เป็นยังไงบ้างคะ การชมสาธิตดูจากการสาธิตแล้วเนี่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
วิธีของเราง่ายมากนะครับในการทำโฟมล้างมือจากสารสกัดดอกดาหลานะครับ
ใช่ค่ะ นะคะสารสกัดดอกดาหลาค่ะเดี๋ยวคุณจะให้คุณพี่ลองใช้ก่อนเนาะ อึ๊บอ่า เป็นเนื้อโฟมนะคะนุ่มๆ หลังจากที่คุณพี่ใช้แล้วเนี่ย คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยอันนี้นุ่ม
มากค่ะ
นุ่มหอมไหมคะ
หอมมากเลยค่ะ
หอมเนาะใช่เพราะว่า ตัว ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะเป็นสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรล้วนๆเลย แล้วก็ไม่ทำให้มือแห้งนะคุณพี่มือนุ่มด้วยใช่ไหมคะ
นุ่มมาก
ใช่มือนุ่ม เพราะว่าดอกดาหลาเนี่ยเขามีสรรพคุณในการช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้ มือของเราไม่แห้งเหมือนกับการใช้เจลแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟาติมาคาเดค่ะ
ค่ะคุณ ฟาติมาใช่ไหมคะคุณพี่หลังจากที่คุณพี่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อ cleansing hand foam ของเราแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนกับว่าชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็บางเบาด้วยค่ะเวลาใช้อะค่ะ
ชุ่มชื้นบางเบาเนาะเพราะว่าดาหลาเนี่ยเขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอยเนาะเวลาเราใช้แล้วเนี่ยผิวเราก็จะนุ่มด้วยนะคะ ไม่เหมือนกับการใช้เอ่อเจลแอลกอฮอล์เนาะเวลาใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามือเราจะแห้งอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วก็มันจะหนืดๆแบบนั้นนะคะจะถ้าสมมติว่าใช้แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ค่ะ รู้สึกว่ามือร้อนก็คือจะรู้สึกหนืดๆ
อ๋อใช่แล้ว อันนี้ก็จะใช้มือก็จะนุ่มแล้วก็ไม่หนืดเนาะ
ค่ะ
อ่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ในนัชพร
พี่นัชพรนะคะคุณพี่นัชพรหลังจากที่ได้ฟังสาธิตการทำเอ่อ
ครับ
cleansing foam มาแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ มันน่าสนใจดีนะ
น่าสนใจดี แล้วก็ได้ลองใช้ไหมคะ
ยังครับ
ยังเลยใช่ไหมหนูจะมอบให้คุณพี่ไปลองใช้ดูนะคะอ่าอ่าหนูเดี๋ยวลองลองใช้ตอนนี้เลย
ก็ดีสิ ไม่มีอ่า
อ่านี่
ต้องทำไง
<laughs> อ่าแล้วเราก็ลอง ใช่แล้วค่ะ กระดาษนะคะ
ต่อไปเราทำไงต่อ
อันเนี้ยมันจะเป็นโฟมล้างมือเนาะจริงๆแล้วอ่ะคุณพี่ต้องไปล้างมือ
ครับ อ๋อของล้างมือไม่เกี่ยวแล้วไม่ไม่เกี่ยวกับเจล
ค่ะอันนี้อันนี้จะลองให้ ไม่ใช่เจลล้างมือเป็นโฟมโฟมล้างมือเนี่ย
อืม
เราจะต้องใช้น้ำ
อ๋อ
ล้างเหมือนเหมือนสบู่เหมือนสบู่แต่เราไม่ต้องตีสบู่
ต้องล้างออกทีหนึ่ง ครับ
มันจะตีมาให้แล้วตีฟองมาให้แล้ว เราก็จะสะดวกสบายหน่อยนะคะอันนี้เดี๋ยวคุณพี่ไปล้างมือ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ เนี่ยหลังจากที่ใช้เนี่ยหนูอยากจะให้คุณพี่แบบสัมผัสว่ามันเป็นยังไงบ้างคะมันนุ่มไหมคะ
อืมก็ เขาท่าดีนะ
เข้าท่าดีใช่ไหมคะอ่ะหนูให้ลองเอากลับไปใช้ที่บ้านเลยนะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ให้ของเอ่อเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอ